สวัสดีครับ หนึ่งในอุปกรณ์ยอดนิยมสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน Apple Watch นั่นคือสายนาฬิกานั่นเอง ซึ่งทุกวันนี้ก็มีตัวเลือกมากมายทั้งของ Apple เอง หรือผู้ผลิตเจ้าอื่นๆ ซึ่งก็มีดีไซน์คุณภาพและราคาแตกต่างกันไป วันนี้ผมมีสายนาฬิกา Apple Watch คุณภาพดีจาก Uniq ในรุ่น Aspen ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกด้วยคุณภาพของวัสดุการผลิต ความสวยงามและราคาที่คุ้มทะลุราคาเลยครับ โดยในรุ่น Aspen นี้ดีไซน์จะเป็นสายถักแบบเดียวกับ Apple แต่ออกแบบมาให้มีจุดเด่นที่มากกว่าครับ เพราะสามารถปรับขนาดได้ต่างจากสายของ Apple ที่เป็นสายเส้นเดียวที่ปรับขนาดไม่ได้เลย ต้องวัดข้อมือของเราแล้วไปเลือกสายให้ขนาดพอดีเท่ากัน ปรับขนาดอะไรไม่ได้ครับ แต่สำหรับ Uniq ในรุ่น Aspen นั้นปรับขนาดได้ตามต้องการใช้งานได้อย่างยืดหยุ่นครับ เราไปดูที่ตัวแพ็กเกจกันก่อน ตัวแพ็กเกจออกแบบมาเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบยาว ด้านหน้ามีแบรนด์ Uniq พร้อมรุ่น Aspen ที่มุมด้านบนจะมีตัวเลขขนาดตัวเรือน Apple Watch แสดงให้ทราบ เพื่อบอกให้รู้ว่าสายรุ่นนี้สำหรับตัวเรือนขนาดเท่าไหร่ครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็น 44 และ 42 มิลลิเมตรนะครับสำหรับตรงกลางของตัวแพ็กเกจจะพิมพ์รูป Apple Watch พร้อมสาย โดยมีไอคอนรูปหยดน้ำพิมพ์บอกให้ทราบด้วยครับ ว่าสายรุ่นนี้กันน้ำกระเซ็นอีกด้วย สายรุ่นนี้มี 3 สีให้เลือกคือสีน้ำเงิน สีเทา และสีชมพูครับ โดยรุ่นที่ผมสั่งมานี้จะเป็นสีน้ำเงิน Oxford Blue ครับ ด้านล่างกล่องจะบอกให้ทราบด้วยว่านี่เป็นสายในรุ่นที่สามารถปรับขนาดได้สำหรับด้านหลังกล่องจะมีรูปตัวสายให้ดู พร้อมรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยว่า ตัวสายได้รับการออกแบบมาให้ระบายอากาศได้ดีทำให้สวมใส่ได้แห้งและเย็นสบายบนข้อมือของเรา พร้อมข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมครับสำหรับตัวแพ็กเกจที่สั่งมานั้น จะมีพลาสติกใสหุ้มมาทั้งตัวเลยนะครับ มั่นใจได้ว่าไม่ถูกแกะมาก่อนถึงมือเราแน่ๆ เราไปแกะพลาสติกแล้วดูตัวกล่องเพิ่มเติมกันครับ หลังจากที่แกะพลาสติกหุ้มตัวกล่องออกมาแล้ว ด้านหน้ากล่องนี้ยังเป็นฝาเปิดแบบแม่เหล็กด้วยครับ เมื่อเปิดออกมาจะเห็นตัวสายสีน้ำเงินดีไซน์มาสวยถูกใจมากเลยครับสำหรับฝาด้านในยังบอกคุณสมบัติเพิ่มเติมของสายรุ่นนี้อีกด้วย ด้วยการออกแบบตัวสายและวัสดุที่ยืดหยุ่นทำให้เราสวมใส่และถอด Apple Watch ได้ง่ายๆ ไม่เพียงเท่านั้น ตัวสายยังใช้วัสดุ Webflex ซึ่งเป็นโพลีเอสเตอร์ที่ยืดหยุ่นคุณภาพสูง ถักทออย่างแน่นหนา ป้องกันการหลุดลุ่ย ป้องกันเหงื่อระบายน้ำได้ไว แห้งเร็วด้วยครับสำหรับตัวปรับระดับความยาวของสายด้านล่างจะเป็นสแตนเลสที่เลื่อนปรับสายให้มีขนาดพอดีกับข้อมือของเราได้อย่างง่ายดาย เราไปแกะกล่องแล้วไปดูสายรุ่นนี้กันเลยครับ ความรู้สึกแรกที่จับตัวสายให้ความรู้สึกของเนื้อวัสดุที่ทำได้ดีเลยครับ ทั้งน้ำหนักและผิวสัมผัส ตัวสายผลิตจากโพลีเอสเตอร์คุณภาพสูงที่ถักทอมาอย่างแน่นหนา เพื่อนๆจะเห็นว่าตัวสายมีการถักทอร้อยเข้าด้วยกันจริงๆ ไม่ได้เป็นยางปลอมๆที่หล่อขึ้นเป็นรูปเส้นเดียวหลอกๆ เหมือนสายราคาถูกๆทั่วไปครับ ตัวสายยังมีความยืดหยุ่น แข็งแรง น่าใช้มากๆ สีสันของตัวสายก็ทำออกมาได้สวยคลาสสิก เข้ากับตัวเรือนสีน้ำเงินได้เป็นอย่างดีเลยครับ วัสดุที่ใช้ในการผลิตตัวสายนี้ยังให้น้ำซึมผ่านได้ แห้งไว ระบายอากาศได้ดี สวมใส่ได้สบาย เราไปดูในส่วนของตัวยึดสายด้านบนกับตัวเรือนของ Apple Watch กันบ้างครับ ทำออกมาได้ดี มีตัวยึด มีตัวล็อกแบบเดียวกับของ Apple โดยพิมพ์แบรนด์ Uniq ให้ทราบด้วย วัสดุที่ใช้จะเป็นโลหะผิวเรียบลื่น หมดห่วงว่าจะขูดขีดตัวเรือน เวลาที่ใส่ยึดเข้ากับตัวเรือน Apple Watch เพราะออกแบบมาดี มีความโค้งมน เข้ากับตัวเรือนได้อย่างกลมกลืน ตัวสลักยึดล็อกระบบสปริงก็ทำได้ดี ไม่มีปัญหาเรื่องสายหลุดเลยครับ เราไปดูที่ตัวยึดด้านล่างอีกฝั่งของสายกันบ้าง ออกแบบมาเป็นลักษณะของกรอบในการร้อยสาย เพื่อให้เราสามารถปรับขนาดสายผ่านตัวยึดสแตนเลสด้านล่าง ให้พอดีกับข้อมือของเราได้อย่างยืดหยุ่นนั่นเองครับ จะข้อมือเล็กหรือข้อมือใหญ่ก็ปรับได้สบายๆ ไม่ถูกบังคับขนาดเหมือนของ Apple โดยในส่วนของห่วงคล้องนี้จะออกแบบมาให้โค้งมนเพื่อไม่ให้มีแนวสันไปขูดกับตัวสายทำให้สายเสียหายได้ครับ โดยยึดกับตัวล็อกด้วยน็อตที่ซ่อนอยู่ด้านในแล้วเว้าลงไป หมดห่วงว่าหัวน็อตจะขูดขีดกับตัวเครื่อง เรียกว่าออกแบบมาดีคิดมาครบเลยครับสำหรับในส่วนของตัวปรับขนาดและยึดสายด้านล่างนี้ออกแบบมาเป็นรูปทรงกรอบสี่เหลี่ยมโค้งมน ผลิตจากสแตนเลสคุณภาพดี ที่ทำโทนสีออกมาเป็นสีเทาเข้ม ออกแบบให้มีผิวด้านเรียบลื่นทำให้เวลาที่เราวางข้อมือบนโต๊ะทำงานทำกิจกรรมต่างๆ หรือพักผ่อน ไม่รู้สึกว่าตัวกรอบยึดนี้เกะกะ หรือทำให้รำคาญเวลาใส่เลยครับ ใส่สบายมือมากๆ พูดได้ว่านี่เป็นสายสำหรับ Apple Watch ที่ออกแบบมาดี คิดมาครบทำออกมาได้สวยน่าใช้ ใช้งานได้สบายในราคาสุดคุ้มเลยครับ สำหรับสายรุ่นนี้น้ำหนักเบามาก น้ำหนักชั่งเมื่อเช้าอยู่ที่ 15 กรัมเท่านั้น เราลองไปเปรียบเทียบสายถักของ Uniq กับสายแบบมาตรฐานของ Apple กันครับ ในส่วนของสีน้ำเงินนั้น สีของ Uniq จะเข้มกว่าเล็กน้อย เพราะเป็นการนำสายเล็กๆ มาถักเข้าด้วยกันทำให้มีผิวสัมผัส และมุมของแสงแตกต่างกันไปด้วยครับ ในส่วนของความกว้างของตัวสายเมื่อเทียบกับสายของ Apple แล้ว สายของ Apple จะกว้างกว่า 1 มิลลิเมตรเท่านั้นครับ โดยสายของ Apple จะมีความกว้างอยู่ที่ 2.1 มิลลิเมตร และสายของ Uniq จะมีความกว้างอยู่ที่ 2 มิลลิเมตร ต่างกันนิดเดียว น้อยมากแทบจะไม่รู้สึกเลยครับ เราไปดูเปรียบเทียบในส่วนของตัวยึดสายด้านบนของ Uniq ก็ทำออกมาได้ดี จุดยึดสลักล็อกต่างๆ คุณภาพดี เนื้อโลหะทำมาได้ดี ผิวสัมผัสเรียบ เวลาสอดเข้าไปที่ตัวเรือน Apple Watch ทำได้ลื่นๆ ไม่ต่างจากสายของ Apple เลยครับ ผมเคยลองสั่งซื้อสายแบบลูปของจีน ราคาไม่ถึง100กว่าบาทมาลองดู เนื้อสายนิ่มและบางมากๆ ที่สำคัญตัวยึดสายตอนจะสอดเข้าไปยึดตัวเรือน Apple Watch กับตอนที่จะดึงออกฝืดมากๆ มีเสียงเหมือนโลหะขูดกัน เสี่ยงต่อการขูดตัวเรือน Apple Watch มาก จนไม่กล้าใช้ไปเลยครับ แต่ของ Uniq ออกแบบมาดีมากครับ ทำได้ลื่นๆ แบบเดียวกับ Apple ไม่รู้สึกถึงความแตกต่างกันเลยทีเดียว เราไปใส่สายรุ่นนี้กันครับ ขั้นตอนการใส่สายก็ไม่ต่างจากการใส่สายปกติของ Apple Watch เมื่อถอดสายของ Apple ออกมาแล้วก็สามารถสอดตัวยึดของ Uniq เข้าไปที่ตัวเรือนได้เลยครับ ใส่เข้าไปได้ง่ายๆ ลื่นๆ ให้สลักลงล็อก เท่านี้ก็เรียบร้อย เมื่อใส่สายครบเรียบร้อยทั้ง2ด้านแล้ว เราสามารถปรับขนาดให้พอดีกับที่ต้องการใช้งานได้ครับ เวลาจะใส่เข้าไปที่ข้อมือก็สามารถสอดมือของเราเข้าไปในสายได้เลย เพราะตัวสายมีความยืดหยุ่น เมื่อใส่เข้าไปแล้วก็สามารถขยับ ปรับตำแหน่งต่างๆได้ง่ายๆ สะดวกกว่าสายแบบหมุดเจาะรูแบบมาตรฐานที่เวลาใส่ต้องคอยประคองป้องกัน Apple Watch หลุดมือ ซึ่งอาจจะหล่นได้ สายแบบนี้สะดวกกว่าเยอะเลยครับ เวลาจะถอดก็ถอดออกมาได้ง่ายๆ ใช้งานกันได้แบบสบายๆ คล่องตัวมากๆครับ ด้วยการออกแบบมาให้ปรับขนาดได้ทำให้การใช้งานทำได้อย่างยืดหยุ่นกว่าทั้งสายแบบถักของ Apple ที่ไม่สามารถปรับขนาดอะไรได้เลยครับ รวมถึงสายแบบที่มีรูปรับขนาด เพราะสายแบบถักของ Apple นั้นจะจำกัดความยาวของสายมาเลยครับ ไม่สามารถปรับขนาดอะไรได้เลยครับ ถ้าไม่พอดีข้อมือของเราไม่แน่นเกินไปก็หลวมไป ในขณะที่สายแบบมีรูนั้นบางทีระยะห่างระหว่างรูก็ไม่พอดีเหมือนกันครับ ขยับเข้าก็แน่นเกินไป ขยับออกก็หลวมไปนิดๆ ไม่พอดีไม่ลงตัวกับข้อมือของเราจริงๆ เพราะขนาดข้อมือของแต่ละคนก็ต่างกันไปครับ แต่สายแบบปรับขนาดได้นี้ ปรับให้พอดีกับข้อมือได้มากกว่า ตรงตามความต้องการมากกว่า อยากใส่ให้สบายขึ้นหน่อยก็ปรับให้หลวมๆได้ หรือเวลาที่จะออกกำลังกายที่มีการเคลื่อนไหวเยอะๆ ก็ปรับให้แน่นขึ้นให้กระชับข้อมือของเรามากขึ้น เพื่อไม่ให้ตัว Apple Watch ขยับไปมาได้ ในเวลาที่เราเคลื่อนไหวเร็วๆ ซึ่งดีมากๆเลยครับ ชอบมาก ในส่วนของคุณภาพสายในการยึดติดกับข้อมือ การกันน้ำ กันเหงื่อ ผมลองสวมใส่เวลาเล่นกีฬาชกมวย ที่ต้องมีการขยับร่างกายเยอะๆ ขยับแขนเยอะๆ สามารถปรับสายให้แน่นกระชับกับข้อมือของเรามากขึ้นก่อนขึ้นเวที เพื่อไม่ให้ตัวเรือนของ Apple Watch ขยับไปมา ซึ่งสายรุ่นนี้ทำออกมาได้ดีมากครับ ยึดตัว Apple Watch กับข้อมือได้แน่นหนา ไม่ขยับ ไม่เลื่อนไปมา และยังช่วยให้การวัดอัตราการเต้นของหัวใจผ่าน Apple Watch ทำได้ดีอีกด้วยครับ หลังจากที่ชกเสร็จ เล่นเกมชกมวยแบบ VR เสร็จ สายยังกระชับติดกับข้อมือไม่เลื่อนไปมา ทำได้ดีมากเลยครับ เห็นเป็นเกม VR แบบนี้ เวลาเล่นเกมที่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายเยอะๆ เช่นเกมชกมวย เกมต่อสู้ หรือ Beat Saber เวลาเล่นเหนื่อยไม่น้อยเลยนะครับ พูดได้ว่าเหงื่อท่วมตัวได้ง่ายๆเลยครับ เพื่อนๆที่เล่นอยู่หรือเคยลองเล่นมาแล้ว จะตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเหนื่อยจริงครับ สำหรับสาย Uniq ในรุ่น Aspen นี้มี 2 สี 2 ขนาดให้เลือกคือสีเทาและสีน้ำเงิน โดยมีขนาดสำหรับตัวเรือน Apple Watch ในขนาด 38 มิลลิเมตรและ 40 มิลลิเมตรรวมถึงขนาด 42 และ 44 มิลลิเมตรยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ เพราะ Uniq Aspen ยังมีสีพิเศษสีที่ 3 นั่นคือสีชมพูมาให้เลือกใช้อีกด้วยครับ สำหรับสายทุกสีทุกขนาดจะมีราคามาตรฐานเท่ากันที่ 890 บาทเท่านั้นครับ คุ้มทะลุราคาไปเลย ราคาถูกกว่าของ Apple เกือบ 4 เท่า แต่ใช้งานได้ง่ายยืดหยุ่นและคล่องตัวมากกว่าเยอะเลยครับ โดยราคาจะเท่ากันทุกร้านเลยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากลิงก์ท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปครับ ผมไม่ได้เป็นคนขายไม่ได้รู้จักกับทางร้านนะครับ ซื้อเองใช้เอง รีวิวเองครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ